มาดิมาดิ
มึง
บวก30 อ่ะมาดิ
เอาเพลงนี้ออกจากเอาเพลงนี้ออกจากหัวกูดิสัตว์
มาดิ ก็อยู่ผู้ยิ่งใหญ่อ่ะครับอือฮึอ่ะฮะผู้ยิ่งใหญ่อ่ะอ่ะฮะ <laughs> พร้อมกดย่างเพื่อน กูขอตบมึงสักดอกก็ยังดีอ่ะ
พร้อม นะ หนึ่ง
2 3อ่ะ
เอาไหมหนึ่ง
เอา
สองสามกด
อู้ช้า นั่นไง
ช้าพ่อ
เอาแล้วดิเอาแล้วดิเอาแล้วดิเอาแล้วโอ้โหแล้วอยู่ฝั่งซ้ายไอ้ขี้โกงมึงอะไม่ต้องแช่ไม่ต้องบินมามาทำไมบ้าเปล่าติดขึ้นเครื่องอะมึงอะบินมาแช่กูอีก เอา
เฮ้ยเชี่ย
เอา เอาอร่อยจุ้ยอร่อยจุ้ยรู้จักไหมอร่อยจุ้ยอ่ะ ฮะ
ขวัญอย่าขวัญ
เท่าไหร่วะ ยิงเท่าไหร่วะไอ้เหี้ยเดี๋ยว
ฟ้า
คิดก่อนคิดก่อน กูคิดก่อน อร่อยจุ้ยเพื่อนอร่อยจุ้ยอู้
มึงตก กูไม่ตกมึงจบ
เชี่ยเอ้ย ทำไงเพื่อนจะทำอะไรจะทำอะไรจะทำยังไงผ้าไหมหรือตาใบกันไกรยังไงอยู่ที่เดิมเดี๋ยวล่วงนะบอกก่อน
เอาดิมึงเอาดิ
1 2 3 4โอ้โหเฮียจะตาย เอ้ยต้องย้ำเว้ยเดี๋ยวก่อนนะ
เอาอะไรได้บ้างวะเพื่อน
วัดก่อนวัดก่อน5 6ใช่ป่ะ5 6 7 5 6 7 5 6 7 5 6 7 7 4 4แล้ววะ5 6 7 4 4ประมาณนี้ไอ้เหี้ยแรงแล้ววะ ไอ้เอาดิเอาดิ เอ้ยเอ้ยถ้ามันย้ำได้ เยอะๆอ่ะอู้ไม่ตกหรอกว่าเหี้ย ไม่ล่วงก็ต้องล่วงแล้วเพื่อน
พี่แลกบัตรเลยไหม พี่เหรอซอยหน้าครับ เข้าซอยหน้า
เฮ้ยเพื่อน มันมีโอกาสแก้แค้นเพื่อนใจเย็นโอ้โหบวก4
ได้ครับ
5อร่อยก้อยเลยเป็นไงเพื่อนบอกแล้วอย่าบินมาไงบอกแล้วจะงัดกับพี่ให้พกตลับเมตรมาด้วยพร้อมยัง
อยู่คนละฝั่ง
ฮะให้โอกาสแก้แค้นพร้อมยัง
มี
นับ3ดิ
ผมไม่รู้ว่าฝั่งเขากับฝั่งนี้เหมือนกันหรือเปล่านะ
ไอ้ฟานเร็วๆ
พี่จอดรถฝั่งนี้เหรอ
เร็วเพื่อนให้โอกาสแก้แค้นเร็วๆเร็ว
อ๋อต้องเข้าซอยหน้า
ต้องเจอนะคุณผู้ชมมันต้องเจอแต่ผมสู้มันไม่ได้นะครับ
ไม่คือเนี่ย กลับร้าน
เราสู้มันไม่ได้แล้วถ้ามันเอาจริงนะฮะ
เนี่ยมานี่
เมื่อกี้มันเป็นโอกา
ท้ายซอยนั้นอ่ะซอยเขา
สนะครับ
ใช่
พลิกวิกฤตให้เป็นอนาถ <laughs> ไอ้เหี้ยนั่นน่ะเฮ้ยขออภัยที่พูดไม่สุภาพนะฮะ ไอ้ฟานนะครับมันพลิกวิกฤตให้เป็นอนาถนะฮะ พร้อมยังเพื่อน
9 โมงเลยเหรอ
ฟานเร็วดิฮัลโหลออโต้
จอด
น้องออโต้ ออโต้
เลยก็ได้
สัตว์เลี้ยงเรามีอะไรบ้างคุณผู้ชมไม่มีเลยอ่ะไอตัวเป่าน้ำแข็งอ่ะ
คือพี่จะเข้าคอนโด เออพี่จะเข้าคอนโดก็
ตัวไหนขี่ได้บ้าง พอที่จะช่วยพ่อได้ไหมลูก
พี่ขอบัตรก็ได้
โอ้หลับปุ๋ยเลยพอที่จะช่วยพ่อได้ไหมหลับปุ๋ยเลย ตัวนี้ เดี๋ยวฟันหน้าก็หายหรอกไม่เอาดีกว่า ฮิปโปตัวนี้ อ้าวคนนี้ก็หลับปุ๋ยหลับปุ๋ย เดี๋ยวหาเขี้ยวมหาอุดไปทำเครื่องรางเลยดีกว่าจะได้ยิงไม่โดน โจ ออโต้ว่าไงเพื่อน ออโต้ เอาไม่อยู่ซะแล้วไปไหนซะแล้ว สงสัยโดนเจ้านายด่าครับคุณผู้ชม ตกเมฆเลยเมื่อกี้ มาแล้วมาแล้วเราจะเจอใครครับคุณผู้ชมเมื่อกี้ผมเจอล้านสี่โอ้โหให้มันได้อย่างนั้นเหอะโอ้โห ลงอีกรอบนึงนะฮะลงรอบนี้พอว้ายตายแล้ว เวล73เหรอ
เฮ้ยกูลบเท่าไหร่วะเมื่อกี้ไอ้เหี้ยขวัญ
ลบ40เพื่อนจ๋าตอนนี้กูเจอคนอยู่ใจเย็นกูจะยิงมุม90อยู่แป๊บนึง11
แต้มกูหายหมดเลยเหี้ย
12 13 13ป่ะ
ไอ้เหี้ยขวัญ เหี้ยขวัญแม่งแต้มกูลบไอ้สัตว์
10 13 1 2 3กูไม่ได้ทำมึง
ตามพ่อมึงดิ
ไม่ได้ทำเขาไม่ได้ทำนะตาเองเขาไม่ได้ทำ
45
นี่ไงเล่า
มึงอ่านคลิปอยู่ปะเนี่ย
อัดดิเจอมุม90เข้าไปนะครับมาได้
มึงอ่านคลิป
มาได้เจาะหัว เต็มเต็ม2ดอกรับไปรับไปแบบนวลๆน้องๆนิ่มอ่ะว่าจะแทงสักหน่อยแต่นิ่มไปอ่ะโอ้ เฮ้ย900,000มาเจอ900,000อย่าประมาทนะครับเจอโฮมเดอะซัด โฮมเดอะซบบัตรซบจริงๆยิงมุม90ติดกูแล้วไอ้เหี้ยพาวมาด้วย ใจกูตึงอยู่ฟานใจเย็นกูตึงอยู่มึงอย่าตึง พาวมาแล้ว โอ้โหลอยมาเป็นลมล้วนๆ โอ้โหลมที่ไหนล่ะเต็มหน้าเลยฮะคุณผู้ชมสุดยอด สวัสดยอด อ่ะเดี๋ยวเราจะหลบมุมเขานะครับโดยการที่อยู่ตรงนี้นะครับซึ่งเขาอาจจะยิงไม่โดนเราก็ได้ เพราะว่ามันคือการเดาล้วนๆ ลมล้วนๆรอบนี้ไม่รู้ว่าจะยิงโดนเปล่าฮะว่าไง
เฮ้ยโฮมเดอะ
ว่าไงล่ะเพียน
เจอโฮมเดอะซับ
กูยิงมันได้แค่ดอกเดียว ก็เสี่ยวได้บอกแล้วไงดอกเดียวก็เสี่ยวได้เอาไปดิ รับไปเลยรับไป มันพาวอีกแล้วโอ้อะไรวะแล้วทำไมมันไม่ได้ turn กูวะกูไม่เข้าใจ ลูกนี้เอาแช่มาดีกว่านะฮะคุณผู้ชมเราจะได้แบบ
แล้ว นี่ เมื่อกี้นี้
ลืมเปลี่ยนแช่เออว่ะคุณผู้ชมครับเราลืมเอา
ตั้งกินไม่ได้เหรอ
ปีกบินมาเปลี่ยนแช่ ตายแล้ว โดนเหงาแล้วซ้ำเหงากูแล้วหลบมุมก็ไม่ได้เฮียล่วงอ่ะดิมาดิ เคนะฮะมีโอกาสอยู่ ยังพอมีโอกาสนะครับ เราจะทะลุปุโป่งเอ้ยเดี๋ยวเขาก็เดินลงมาอีกอ่ะใช่ปะ เอานกมาจัดหน้ามัน จะขวัญหน้ามันสักหน่อย โอ้มันเดินลงมาแล้วครับโอ้ย ลุงนี้เอาแช่มานะครับคุณผู้ชม เราได้ยิง turn แรกแต่ว่าเราถ้าแช่ก่อนใช่ไหมแล้วเราค่อยกด ulti เงี้ยมันชนะได้นะครับ ลบแน่ๆเลยลบแน่ๆ อ้าวยิงไม่ค่อยโดน แต่ก็กระโจนลงมาให้ได้
กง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 พ่องกงแม่งดิ
อ่ะตกตายก็ได้กูเฮ้ย มึงจะโก้งทำไมวะกูโก้งเลยเนี่ยมึงบ้าเปล่าลบ46เนี่ยมึงโก้งอะไร กดแม่งเลยอีกรอบหนึ่งไอ้สัส <laughs> ว่าจะเดินมิดไม่ให้มันยิงนะครับเมื่อกี้แต่แบบเออเอาวะ เดินก็จะเดินให้มันเกาะตรงนั้นสักหน่อยตกตายแล้วโหอายเขาจังเลย บ้าแล้ว อย่าให้กูเจออีกทีนะมึง
นี่มา
โอ้โหกูเจอล้านสามว่ะเป็นอะไรที่แย่มากๆ
มึงมากงกงกง
โกงอะไรของมึง กูเจอล้านสามเนี่ยมึงโกงอะไรมึงแก้แค้นให้กูด้วยเพื่อน ล้านสามไหวป่ะ
กูเจอบอท
<laughs>
กูเจอบอทกงกงกง
โอ้โห โกงเต็มหัวกูเลยเฮีย เรียบร้อยลบอีก40ปวดเฮียลบ40ปวด ปวดใจเหลือเกินคันนี้
กงกงกง
มามึงกดพร้อมกูดิมาดิเดี๋ยวกูเปลี่ยน skill น้ำแข็งก่อนมาดิขออีกรอบนี้คุณผู้ชมครับ
อ่า
หมั่นไส้ว่ะ
เดี๋ยวนะ
ห้าวเหรอ
เดี๋ยวนะมึง เดี๋ยวนะมึงเจอบอทกี่รอบเมื่อกี้
เฮ้ยกูเจอบอร์ดมาแล้ว2รอบเป็นไงล้านสามกับล้านสี่ <laughs> หยอกหยอก
เอ้าเดี๋ยวนะ เมื่อกี้มึงเจอคนกี่รอบ
เจอคนมา2รอบ
รอบที่สามล่ะเจอบอทยัง
รอบที่3ยังไม่เจอ
เอามึงกดไปเจอบอทก่อนดีแล้วรอบหน้ามึงค่อยมาเจอกู
ใช่เปล่ามันจะเจอเปล่าบอทล่ะโอ้โหเหี้ยแล้วเจอบอทมันคุ้มค่าตรงไหนวะเนี่ย โอ้ เออว่ะเจอบอท บอทจ๋า
ใช่สมมติว่าอันเนี้ยกูจะพูดให้ฟังถ้ามึงแพ้สองรอบใช่ปะสองรอบติดกัน รอบที่สามมึง จะเจอบอทรอบที่สี่เจอคนรอบที่ห้าเจอคนรอบที่หกเจอบอทอย่างเงี้ย
บอทจะฆ่ากูแล้วเนี่ยมึงรู้ไหมนั่นไงเฮียกูปาผิดชีวิตเปลี่ยน
หมายถึงว่าถ้าเราแพ้
โอ้โหอะไรวะ29ใช่ไหม29มันห่างอยู่ที่10 29ยิง53นะครับคุณผู้ชม ตั้งองศา อ้าวบอทตัวนี้ไม่รู้อะไรซะแล้ว53ใช่ป่ะ หลบมุมเหรอมึง จะวัดกับพี่ต้องพกตลับเม็ดมาด้วย ฮะ เก่งจังเลยเก่งกับบอทเนี่ย
เฮ้ย
ไว้ตายแล้ว ยิงไม่ได้อีกที
บอทมา
แป๊บนั่นไงตายไปมาดิเดี๋ยวเรามาเจอกันหน่อยเพื่อนขอให้เจอด่านก้อนเมฆเหมือนเดิมนะ
อ่ะเอายังเอายัง
<laughs> ยังกูกำลังจะฆ่ามันเนี่ย
เอาไอ้เหี้ยกูนึกว่าเสร็จแล้ว
ซัดเต็มหน้าบ้าไปแล้วไม่โดนเลยโอ้โห ขวัญหน้าเข้าไปทีนึง
เดี๋ยวกูไปซัดกูข้อล่อเต็มหน้ามึงไอ้สัตว์
จากเปเป้ปอประมุกเอา <laughs> เข้าบอลอย่างกับมวยองค์บากไอ้สัส
เอ๊ะ เหี้ยอะไร มึงมาเปล่า
ไม่รู้จักเหรอเปเป้อ่ะ โอ้ ตายแล้ว
กูอยากจะเป็นนักบอลไอ้สัตว์เปเป้ปอปามุกพ่อมึงมีที่ไหน
เปเป้ปอประมุกไงชื่อมันไอ้เหี้ย กูตั้งให้มันเองแหละไม่ใช่อะไรหรอก <laughs> นี่ไงชนะบอดบวกเท่าไหร่
คือมึงนี่แบบแม่งมั่วสถานการณ์จริงเลย
บวก30ปะโถ มาดิพร้อมยังอ่ะเอายังอ่ะฮะฮะ
อ่ะ
ฮะ
อ่ะหนึ่งสองสามกด
2 3มา จูฮู กูไปให้มึงฆ่าแท้ๆเฮีย
อ้าว
เอาไม่เจอว่ะเอากูเจอคนเดิมเว้ย
เจอใครวะเนี่ย
คราวนี้แหละเจอกูแช่บ้าง เอา500,000ครับคุณผู้ชมไม่ต้องอะไรมากมาย ไม่ต้องอะไรมากมายครับผม500,000 45 45อยู่ที่เท่าไหร่11 11ยิง48นะครับ ยิง48นะครับยิง48นะครับกดเลยไปแล้วครับไปแล้วครับอัพ เปียงเปียงเปียงฟ้าดังเปรี้ยง แก้แค้นแม่งเมื่อกี้กิวมึงฆ่ากูมึงรู้ไหมว่ากูเนี่ย แทบจะไม่มีที่หลบเลยกูบวก7ไหวฟาร์ม 500,000เองพลังเขานะครับเราก็รังแกเขาเกินไปอ่ะ แต่จริงๆเราก็ไม่อยากจะทำเขานะครับแต่เมื่อเขามาเจอกับเราก็คือศัตรูที่ไม่รู้คุณ <laughs> เผลอเจอไรสัตว์ อ้าวเจอโฮมเดอะซบบัตรซบจริงๆเจอตั้งเวล90เจอไอรอนแมนเพื่อนของอุลตร้าแมนอุลตร้ากอด <laughs> 1,400,000เฮีย เลิกเพ้อได้เลยตอนนี้ เลิกเพ้อเจ้อได้เลยครับผมตอนนี้มันบินมาแล้ว ขึ้นเครื่องเนนคำมาเรียบร้อยแล้วครับจังหวะนี้เรียกปาวิทได้หรือเปล่าครับ กูแช่มึงแน่ไอ้ปาวิท เท่าไหร่อ่ะผมเดาๆเอานะครับคุณผู้ชมเขาน่าจะอยู่ตรง นี้อ้าว <laughs> ตายละ ตายของแท้ ตายละ โอ้เดี๋ยวซัดมุม90ขึ้นไปแล้วครับคุณผู้ชมเป็นยังไงล่ะ ฮะไอ้เล่านี่เล่า ไอ้ นี่โดนไม่โดนไม่รู้แต่หนูดู โอ้โหไม่ได้นะฮะว่าจะให้มันโดนลูกโป่งสีฟ้าแต่เขาน่าจะอยู่ที่ลูกโป่งสีเขียวนะฮะ ผมยืดองศาไกลไปหน่อย ฟานกูเจอเนี่ยประเทศอะไรเนี่ยโอ้โหไอรอนแมนเนี่ยฮะ อ้าวแต่ชื่อเป็นคนไทยนี่หว่า อ๋อ มันแต่งกับใครอยู่ไม่รู้ อ้าวอยู่กับกูซะด้วย เอ้ยมันบินมาได้ไงว่าบินมาติดด้วยเนี่ยนะ มีมังกรเป่าด้วยนะครับคุณผู้ชมยังไงเขาก็แพ้เราเอ้ยไม่ใช่แหม่พูดซะเท่เลยเขาแพ้เรา 1,400,000ครับคุณผู้ชมยังไงเราก็แพ้นะครับ แต่ถ้าเรามีมังกรก็อาจจะไม่แน่ แต่ฟานจบยัง
ยัง
โอ้
แก้แค้นไอ้เหี้ยนี่ก่อนแม่งแต้มกูไป
ไปอีกตานึงพอแล้ว ไปอีกตานึงพอแล้วเริ่มตึงแล้วครับคุณผู้ชมตึงแล้วบอกเลย ติงนางนางชะอึงตึงตึงอ่ะ <laughs> ตึงทั้งคืนบอกเลยโอ้โหบ้าไปแล้วทำไมเขาโหดกันจังเลยอ่ะเดี๋ยวกูจะไม่ได้อยู่แรงที่ผู้ยิ่งใหญ่แล้วนะตอนนี้กูเจอเลเวล72แล้วประมาณนี้เขาได้ turn ก่อนแล้วเขาแช่มาแล้วครับจังหวะนี้ เปิดแช่มาแล้วพลัง 900,000นะครับผมจังหวะนี้แช่แล้วเรียบร้อยนะครับพร้อมที่จะพาวใส่กู จะพาวใส่กูแล้ว เอาแล้ว45 5 45 5 5 45 5 30คูณเลขไว้ก่อนนะฮะอยากได้ม้ามาขี่จังเลย เนี่ยครับถ้าเรามีมังกรนะครับแก้ได้นะแต่ว่า ตอนเนี้ยเราต้องโชว์เท่ใช่ป่ะ เราต้องโชว์เท่นะครับตอนนี้4ลบอีก1ถึงแม้ว่าเราจะสู้เขาไม่ได้แต่เราจะโชว์เท่ให้เขาดูไว้เป็นขวัญตานะฮะ เอาไปกินไอ้น้องเอาลูกเกี้ยงไปกินเจาะหัวไปทีหนึ่ง นี่เราฮะเท่ทำเท่ขี่ม้าแล้วเท่เราอะ ถ้ามีน้ำแข็งนะครับเป่าเรียบร้อยแล้วเนี่ยตอนเนี้ยโอ้โหเป่าเรียบร้อยเราชนะเขาแล้วนะครับ ไม่ใช่อะไรหรอกเอ้ายิงไม่โดนเนี่ย ยิงไม่โดนยิงไม่โดนแน่ๆนั่นไงว่าแล้ว ลืมนับองศาดีๆนะครับ พาวดีจังเลยนะเราอ่ะ พาวดีจังเลยนะเราอ่ะ กดผ่านดีกว่าครับ กดผ่านดีกว่าเอาดิเอาดิ มีการเปลี่ยน turn กันเกิดขึ้นแล้วครับเอาดิคิดให้หนักนะเราอ่ะ โอ้มันยังกดเท้าได้อีกว่ะอะไรวะ โอ้ ไม่มีมังกรนะเสียเปรียบอย่างเงี้ยแหละ เขาได้ turn แรกด้วยนะครับเมื่อกี้ถ้าเกิดว่าเราได้ turn แรกเนี่ยเขาก็น่าจะตายอยู่นะฮะ ถ้าเราได้ turn แรกนะเมื่อกี้นะ จำไว้เป็นอุทาหรณ์นะฮะ <laughs> จำไว้เป็นอุทาหรณ์แล้วมานอนฟังกัน ตายแล้วแพ้เลยไอ้พลัง900,000นะฮะมันไม่มีมังกรอ่ะเราโอ้โหดูดิกระสุนลงแบบเฟี้ยงเต็มหน้าม้าก้มลงกินหญ้าเลยฮะจังหวะนี้ โชว์พาวไปดินะ โชว์พาวไป CS CS Spec CS Spur CS Spur นะฮะไม่เท่าไหร่ขออีกตางนี่เผื่อเจอมันอ่ะคุณผู้ชมหมั่นไส้ มันพาวใส่เราก่อนอ่ะยังไงเราก็ทำอะไรไม่ได้ถ้าเราไม่มีมังกรนะครับแต่พลังแค่นั้นมันไม่ใช่ปัญหาเลยนะครับที่เราจะสู้เขาไม่ได้นะ เจอบอทหรือเปล่าโอ้โหเอ้ยจบที่ตรงนี้แล้วกันครับคุณผู้ชม เช็คพลังก่อน อาจจะไม่แน่ว่าใช่บอทป่ะแต่ก็900,000เหมือนกันนะเนี่ยประมาทไม่ได้นะครับ เห็นว่าไม่มีกริลก็อย่าคิดว่าเขาเป็นบอทนะครับ12 12เหรอโห13เลยแล้วกันนะครับ13ก็77 1 2 3 4 5อ้าวยังไงก็บอทอะนะครับกดไม่ทันแล้ว โอ้โหเฉียดด้วย น่าจะเป็น turn ของเราอีกรอบปะไม่ใช่นะครับ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยโอ้โห เดี๋ยวพาวแล้วเดิน เอาไปกดทำไม skill นั่น50เหรอ50 4 5 4 5 12 4 5 12ก็50เอ้ยไม่ใช่โอ้นับผิด ไกลไปแล้วนั่นไง เราอยู่ข้างบนนะครับผมนึกว่าเราอยู่ข้างล่าง ขนาดอยู่ตรงนี้ยังคิดว่าตัวเองอยู่ข้างล่างอีก ฟานตึงเปล่าฟานตึงเปล่าเราอะตึงเปล่า ตึงนังไหม ออโต้เพื่อน love ออโต้ ออโต้เอ๋ย
กูเล่นอยู่กูเล่นอยู่
79 อ่อนอะอ่อนอะ อ่อนป่ะ
ลบไป100 กว่าเนี่ย
อ่อนหรือเปล่า โอ้กูลบไป300เต็มๆเลยเมื่อกี้ เลิกเถอะยิ่งดึกยิ่ง
พ่องอะลบไป300
ดึกยิ่งมาไอสัตว์แม่งเป็นไรกันไม่รู้ ใช่ป่ะ ยิ่งดึกมันยิ่งมากันว่ะ โชว์มุม 90 ไปแล้วกันก่อนจบคลิปก็ประมาณนี้นะครับคุณผู้ชมผมมันเป็น
หัวร้อนเลยสัตว์
เอกลักษณ์อะอันนี้ เอกลักษณ์ติดตัว ส่วนใครที่จะให้สอนนะฮะเดี๋ยวผมจะลงคลิปซ้ำๆวนๆไปเรื่อยๆนะครับ รอโอกาสไลฟ์สดถ้าถึง1,000 sub นะครับผมก็อย่าลืมกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปให้ผมด้วยนะฮะ ผมรักพี่น้องประชาชนที่เคารพผมขอเวลาอีกไม่นานนะครับผมจะทำให้ช่องผมดีขึ้นนะครับผม <laughs> โอ้โหนี่บอทจริงปะเนี่ย12
ตึงจัดเลยกูไอ้เหี้ยแม่งสองเกมลบ80อ่ะ
2 เกมลบ80
ใช่เจอไอเวนนั่นแหละ
ก็ยังถือว่าดีกว่ากูหน่อยๆนะ กูนี่300ถึง400เน้นๆเลย <laughs> นี่แล้วยิงเป็นคนเดียวเหรอฮะเอาแล้วเอาแล้วไม่มีโอกาสที่จะได้ดิ้นแล้วนาย หมดความหวังนั่งเศร้า <laughs> 79บวกลมอีก1บวกลมอีกหน่อยนึงนะครับ ผมเอาลมมาลบกับองศาไปเลยนะครับแล้วก็เนี่ยครับมาลดแรงอีกทีนึงนะครับเพื่อที่จะให้มันไม่เกินและโดนเต็มหัวแบบ original นะครับผม เปี้ยงเปี้ยงเปี้ยงนะฮะ
โป้งปักตึง
ฟ้าผ่าเปี้ยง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 
ดอง ดองซานเลยสัตว์
โอ้โหบวก30ก็มาดิครับ ก็มาดิครับเอาไม่จัง เป็นบ้าไปแล้วกู มึงท่องไว้อมัจจะฮึดอมัจจะฮึดรับรองว่ามึงจะอึดและฮึดฮัดเข้าใจไหมเออเชื่อกู มีอะไรจะล่ำลาคุณผู้ชมไหมฝากหน่อยดิฝากคลิปหน่อยดิ
ภาษาเหี้ยอะไรมันจะคือ
<laughs> กูบอกว่าอมัจจะฮึดก็คืออมัจจะฮึดเมื่อมึงท่องมึงชนะเลยมึงลองดูในใจเงียบๆคนเดียวเข้าใจไหม ถ้าไม่ลบ200เรียกกูมา <laughs> โอเคนะผมเจอกันคลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ